เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูหมูหันเจ้าเด็ดที่โคราชนะครับเขาบอกว่าเด็ดจริงไหมให้ฟังเสียงมีดที่กรีดลงบนหนังกรอบๆไปดูคลิปหน่อยครับ
ค่ะ
โอ้โห มีงาด้วย
นะกรีดเลย
ไอ้ยา
ที่ว่า เนี่ย
เสียงกรอบเลยอ่ะ
เป็นไง
โอ้เสียงนี่บอกความกรอบจริงๆอ่ะ
กรอบสุดจิตสุดใจเลยและข่าวนี้ดูดีๆนะครับเพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่าเดี๋ยวมีแจก voucher สองร้อยด้วยคืนกำไรให้หน่อยช่วงตรุษจีนนะครับเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่เสียงมีดกรีดลงบนหนังหมูโอ้โหมันกรอบโดนใจจริงๆร้านหมูหันเป็ดแซบอยู่ที่โคราชครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เคล็ดลับความอร่อยก็บอกกว่าจะได้นะโอ้โหมันต้องเอาหมูไปหมักเครื่องเทศใส่สมุนไพรอย่างน้อยสองวัน
อือหือ
ข้ามวันข้ามคืนเลยสองวัน
นี่นี่นี่อุ้ยแค่
แล้วค่อยเอามาหมุนแบบนี้
แค่เห็นก็อร่อยทะลุจอแล้วว่ะ
ใช่ไหมแล้วต้องใช้ถ่านไฟอ่อนๆนะพลิกไปพลิกมาหมุนไปหมุนมาถึงจะได้หมูหันที่เหลืองหอมหนังกรอบเนื้อนุ่มอร่อยแซ่บแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะไม่ต้องถามหาน้ำจิ้มนี่
ค่ะ
commentator เรานั่งอยู่สังเกตดีๆคนซ้ายสุดเมื่อกี้เสื้อดำไม่ใช่คุณไม้พี่ลมพรนะครับ
ค่ะ <laughs> มีความคล้ายอยู่
หน้าคล้ายหน้าคล้าย
เออ
คนซ้ายไม่ใช่คุณไม้ฉันใดคนกลางก็ไม่ใช่หม่อมถนัดแดกฉันนั้นหน้าคล้ายเฉยๆ
โอ้โห
เชฟรินวงวันเจ้าของร้านครับบอกว่าถึงแม้ตอนนี้หมูจะขึ้นราคาแต่ว่าทางร้านขอสวนกระแสหน่อยคืนกำไรให้ลูกค้าครับรับเทศกาลตรุษจีนนะฮะเดี๋ยวเตรียมแจกอั่งเปาให้ลูกค้าเลยลูกค้าคนไหนเข้ามาที่ร้านซื้อหมูหัน หนึ่งพัน บาทขึ้นไป จะแจกอันอั่งเปาสองร้อยบาทเลยนะครับใช้เป็นส่วนลดสำหรับเมนูอื่นๆในร้านเดี๋ยวเริ่มแจกกันเลยสามสิบมกราคมนี้นะครับนอกจากนี้ที่ร้านยังมีเป็ดย่างตัวใหญ่ๆขายตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
เมนูอาหารป่าสุดแซ่บให้เลือกอร่อยนะฮะ
อืม
อยากชิมแวะไปได้ครับร้านอยู่ที่โคราชนะครับชื่อร้านหมูหันเป็ดแซ่บโคราชรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ในเพจ Facebook ปากท้องต้องรู้นะครับร้านใหญ่เลยร้านใหญ่เลย
ค่ะอืมนี่นะคะเราก็ได้ไอเดียแล้วล่ะใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ